สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นแนวข้อสอบเข้าม .สี่ นะคะ ข้อที่ สิบสอง เนาะจริงๆโจทย์วันนี้เป็นเรื่องที่แบบเบสิกมากๆเลยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับหลักหน่วยนะคะ ก็คือโจทย์ข้อนี้เขาถามว่าหลักหน่วยนะคะ ของผลคูณตัวเลขทั้งหมดเนี้ยคือเลขอะไร อ่ะสังเกตดีๆนะคะน้องๆบางคนเห็นแล้วแบบไม่ได้อ่านข้อความเนาะก็อาจจะตกใจว่าเฮ้ยแบบทำไมโจทย์ยากจังยกกำลังเป็นหลักร้อยเลย ซึ่งอันเนี้ยค่ะเขาถามเฉพาะหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็คือเลขตัวที่อยู่ขวามือสุดนะคะ ก็คือไม่ได้ถามหาว่าผลลัพธ์มีค่าเท่าไหร่ ถามแค่ว่าหลักหน่วยที่เดียวตรงนี้คือเลขอะไรแค่นั้นเอง ซึ่งจริงๆโจทย์ประเภทเนี้ยนะคะ มันมีมาตั้งแต่ อ่าแนวข้อสอบเข้ามหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มาโผล่ในแนวข้อสอบเข้ามสี่ด้วยเหมือนกัน ซึ่งน้องๆหลายคนเนี่ยรู้ว่าอ่ะมีโจทย์แบบนี้แต่ไม่รู้ว่าเอ๊ะจะมีวิธีการทำยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อมมาทำให้ดูเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ โจทย์แนวประเภทเนี่ยพี่อ้อมเคยลงไว้ให้แล้วนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะ ดูใน YouTube ก็ได้นะคะ ชื่อช่องเหมือนกันเลยนะคะ คณิตศาสตร์ by chayaz จะเป็นแบบผู้หญิงใส่ชุดครุยแดงนะคะ พระจอมเกล้าลาดกระบังนะคะ อ่ามาดูอันแรกเลยนะคะ เขาอยากได้ผลคูณอ่าหลักหน่วยของผลคูณใช่ไหม ซึ่งมันก็จะมีเลขอยู่สามประเภทนะคะ อันแรกก็คือฐานสามเป็นสามยกกำลังสองร้อยสิบเจ็ดนะคะ ถัดมาก็เป็นเลขฐานหกเนาะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ เป็นเลขฐานห้า บางคนอาจจะบอกว่า โอ้โห ทำไมเยอะจัง เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันก่อนนะคะ อ่ะมาดูอันแรกเลยนะคะ เราจะมาคิดเลขฐานสามอ่าคิดเลข ฐานสาม อ่า คิดเลขฐานสามคืออะไรนะคะ ให้สังเกตเนาะ พี่อ้อมก็คงไม่มาหาหรอกว่าสามคูณกันสองร้อยสิบเจ็ดครั้งมีค่าเท่าไหร่เพื่อเอาแค่หลักหน่วย อันนั้นคือแบบทำได้นะ แต่หน้ากระดาษหนึ่งอาจจะไม่พอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการง่ายๆแล้วกัน อ่าสามยกกำลังหนึ่งนะคะ พี่อ้อมใช้คำว่าลงท้ายแล้วกัน อ่าสามยกกำลังหนึ่งมีค่าเป็นสามถูกไหม ก็มีค่าเป็นสาม ต่อมานะคะสามกำลังสองเป็นเก้าหลักหน่วยก็ลงท้ายด้วยเก้านะคะ ต่อมาสามกำลังสามได้ยี่สิบเจ็ดนะคะ หลักหน่วยมีค่าเป็นเจ็ดและสามกำลังสี่นะคะ เป็นแปดสิบเอ็ดหลักหน่วยมีค่าเป็นหนึ่ง อ่ะพี่อ้อมให้สังเกตก่อนนะ อันนี้เป็นเลขฐานสามนะคะ อ่ะขอขยับก่อนเนาะ อ่าแล้วต่อมาอ่ะลองดูสิคะว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเป็นสามกำลังห้าล่ะสามกำลังห้าจะลงท้ายด้วยเลขอะไรนะคะคำตอบคือสามกำลังห้าค่ะ เป็นสองร้อยสี่สิบสามสุดท้ายนะคะ ก็วนกลับมาลงท้ายด้วยสามอีกครั้งหนึ่ง นั่นหมายความว่าไง นั่นหมายความว่า ทุกทุก อ่าสี่ครั้งนะคะ จะวน กลับมาเป็นเลขเดิมอ่าก็คือ นะกลับมาเป็นเลขเดิม หมายความว่าไงนะคะ ก็คือหมายความว่ามันจะลงท้ายด้วยแบบ สาม เก้า เจ็ด หนึ่ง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  แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะวนลูปแบบนี้ทุกๆสี่ครั้ง นั่นหมายความว่าเราก็ต้องมาดูแล้วว่า เอ๊ะ แล้วถ้าเรามี สองร้อยสิบเจ็ด ครั้งล่ะ มันจะวนแบบนี้แล้วไปสิ้นสุดที่เลขไหนนะคะ ไม่ยากเลย เราก็ตั้งเลยค่ะ อ่า สองร้อยสิบเจ็ด นะคะ หารด้วยสี่ อ่า พี่อ้อมอยากรู้แค่ว่าเศษอ่ะมันเป็นอะไร ถูกไหม น้องๆก็ตั้งหารยาวเลย สี่ ห้า ยี่สิบ นะคะ สี่ สี่ สิบหก ก็เหลือเศษหนึ่ง ถูกไหม เพราะฉะนั้นอันเนี้ยค่ะ หารออกมาก็จะได้เป็น ห้าสิบสี่ เศษหนึ่ง เศษหนึ่งตรงนี้เอาไปทำอะไรต่อ อ่า เศษหนึ่งตรงนี้แหละค่ะ สำคัญมากเลย คือถ้าน้องหารแล้วแบบ หาเลขเศษผิดใช่ไหม คราวนี้มันจะผิดไประนาวเลยนะคะ ผิดเยอะมาก แต่จริงๆมันไม่ยากนะ แต่อยากจะแบบแนะนำว่าคิดเลขดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าเรื่องนี้การหาเศษมีผลกับตัวเลขหลักหน่วยมากๆนะคะ เศษหนึ่งในที่นี้หมายความว่ายังไงนะคะ เศษหนึ่งในที่นี้ก็คือตัวแรกเลยค่ะ ถ้าเศษเป็นหนึ่งจะลงท้ายด้วยสาม ถ้าเศษเป็นสองจะลงท้ายด้วยเก้า ถ้าเศษเป็นสามจะลงท้ายด้วยเจ็ด แต่ในที่นี้ไม่มีเศษสี่นะคะ เลขสี่ในตัวนี้ก็คือหารลงตัว ในกรณีที่แบบสองร้อยสิบหกหารสี่อย่างเงี้ย เราอยากรู้ว่าตัวที่สองร้อยสิบหกลงท้ายด้วยเลขอะไร คือมันหารลงตัวถูกไหม มันได้เป็นห้าสิบสี่เศษศูนย์ เศษศูนย์ก็คือตัวสุดท้ายนะคะ ทุกอันเลย อันนี้ก็จะเป็น เศษศูนย์นะคะ แต่อย่างกรณีเนี้ยมันได้เศษหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นเศษหนึ่งในที่เนี้ยก็แปลว่าลงท้าย ด้วยสาม อ่ะ สมมติไม่เชื่อนะคะ เช็คง่ายๆ สมมุติพี่อ้อมอยากได้สามกำลังห้า คือเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมว่ามันลงท้ายด้วยสาม ถ้าเราคิดเลขออกมาว่าเออมันคือสองร้อยสี่สิบสามนะ แต่ถ้าไม่คิดนะคะ ใช้วิธีเดียวกันก็คือห้าหารด้วยสี่ สี่มาจากไหนนะคะ ย้อนกลับมานิดนึง ก็คือทุกๆสี่ครั้ง ทุกๆกี่ครั้งก็หารด้วยตัวนั้นนะคะ ทุกๆห้าครั้งก็หารด้วยห้า อันไหนเป็นแบบทุกๆสี่ครั้งก็หารด้วยสี่ ปรากฏว่าอันเนี้ยมันได้หนึ่งเศษหนึ่ง เห็นปะ เศษหนึ่งสุดท้ายก็เข้าเงื่อนไข เห็นปะก็เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้วิธีนี้เลย น้องๆคนอาจจะบอกว่า โห พี่อ้อมคะ แล้วหนูต้องมานั่งหาหกกำลังสิบสาม ห้ากำลังสี่สิบแปดด้วยเหรอ คำตอบคือ ถ้ามันเป็นตัวเลขอื่นอ่ะ มันต้องหานะคะ แต่บังเอิญว่าข้อเนี้ย ไม่ยากเลย เพราะอะไรเอ่ย เพราะว่าหกกำลังหนึ่งก็ลงท้ายด้วยอะไร ก็ลงท้ายด้วยหก หกกำลังสองได้สามสิบหก ก็ลงท้ายด้วยหก หกกำลังสามคือสองร้อยสิบหก ก็ลงท้ายด้วยหกเพราะฉะนั้นนะคะ บังเอิญว่าข้อนี้นะคะ เราแทบจะไม่ต้องคิดอะไรละ เลขฐานหก อ่า พี่อ้อมบอกเลย เลขฐานหกนะคะ จะลงท้าย หกเสมอ ไม่เชื่อลองเอาหกคูณกันสิบครั้งอ่ะ มันก็ลงท้ายด้วยหกแน่ๆนะคะ และก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เลขอีกชุดหนึ่งนะคะ เลขฐานห้า ในโจทย์เรามีเนาะ ห้ากำลังหนึ่งได้ห้า ถูกไหม ก็ลงท้ายด้วยห้า ห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้าก็ลงท้ายด้วยห้าอยู่ดีนะคะ ห้ากำลังสามกำลังสี่กำลังห้ากำลังเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะคะ ก็ลงท้ายด้วยห้าเสมอนะคะ อ่า ดังนั้นนะคะ สรุปเลย สามยกกำลังสองร้อยสิบเจ็ดคูณหกยกกำลังสิบสามคูณห้ายกกำลังสี่สิบแปด จะได้ อันนี้คิดจากหลักหน่วยนะคะ คิดจากหลักหน่วย อ่าสามเมื่อกี้เราบอกแล้วเนาะสามยกกำลังใดๆนะคะ เศษหนึ่งก็จะลงท้ายด้วยสาม หกยกกำลังสิบสามนะคะ ก็ฐานหกลงท้ายด้วยหก ห้ายกกำลังสี่สิบแปดนะคะ ฐานห้าก็ลงท้ายด้วยห้า เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราเอาเลขลงท้ายมาคูณกันตรงเนี้ย ผลลัพธ์นะคะ มันก็จะมีค่าเป็นเก้าสิบ แต่บังเอิญว่าเขาถามเฉพาะหลักหน่วยนะคะ เพราะฉะนั้นหลักหน่วยก็คือเลขที่อยู่ทางขวาสุดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ก็ตอบได้เลยว่าหลักหน่วยนะคะ จะลงท้ายด้วยศูนย์นั่นเองนะคะ จะลงท้ายด้วยศูนย์ จบนะคะ แค่นี้เลยนะคะ ไม่ยากนะ แต่ว่าต้องเน้นการวิเคราะห์นิดหนึ่งนะคะ